ครับวันนี้เราก็มาซ่อมพัดลมกันนะครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะ เราเช็คแล้วเปิดไม่ติด เราก็ทำการรื้อเลยครับ ถอดใบออก ครับ ถอดน็อต ที่ ตรงมอเตอร์ออกนะครับ เพื่อที่จะ รื้อดูข้างในครับว่ามีอะไรเสียหาย แล้วก็ ค่อยๆถอดน็อตทีละตัวครับ โอเคครับ ถอดมาแล้ว ถ้ามีฝุ่นเยอะเราก็เช็ดสักหน่อยนะครับ ทำความสะอาดไปในตัวครับ ก็ดูความเรียบร้อยของเครื่องด้วยครับของพัดลมด้วย ครับ แล้วก็เริ่มถอดน็อต ตรงตัว C ครับ ตรง capacitor C start ของพัดลมนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะทำการตัดนะครับ เพื่อที่จะ เช็ค ตัว C นะครับว่าเสียหรือเปล่า แล้วก็ เช็คฟิวส์ครับ พัดลมจะมีฟิวส์นะ วิธีเช็คผมก็จะทำแบบนี้ครับ ตามรูปเลย ตามวิดีโอเลยครับเอามิเตอร์มา ตั้งย่านโอห์มนะครับ แล้วก็ทำการวัดดู ก็ไม่ขึ้นครับ จะสันนิษฐานได้ว่าฟิวส์พัดลมขาดครับ แล้วก็ทำการรื้อทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยนฟิวส์ครับ ถ้าฟิวส์ขาดก็คือต้องรื้อออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าฟิวส์จะอยู่ตรง ขดลวดของมอเตอร์นะครับ ข้างใน ผมก็ทำการถอดน็อต ที่เป็นตรง cover อลูมิเนียมนะครับ มี4ตัว ถอดมาแล้วก็ค่อยๆถอดนะครับ ระวังสาย ทองแดงขาด ค่อยๆก็เช็คดูลูกปืน เช็คดูบูชนะครับ ว่าสึกหรอไหม ครับ ก็เอาไว้ก่อน เรามาถอดดูฟิวส์กันนะครับ ฟิวส์จะอยู่ มัดอยู่กับนี่ครับ จุดจ้ำของขดลวดครับ จะมีฟิวส์อยู่ด้านใน ครับ เจอแล้วครับ ผมหาที่วางดีๆก่อน ตอนนี้เจอฟิวส์แล้ว เราก็จะตัดฟิวส์ออกมาครับ เอาฟิวส์ตัวใหม่เข้าไป นะครับ ฟิวส์ตัวใหม่ ใส่ไปบริเวณที่เดิมนะครับ ก็ต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนสายขดลวดสายทองแดงขาดนะครับ เพราะว่ามันเส้นเล็กมากครับ ต้องค่อยๆทำครับ ตรงนี้ ทำการ วัดความยาวของ จุดเชื่อมต่อ ฟิวส์นะครับก็บัดกรีเข้าไป ต้องใจเย็นๆนะครับขั้นตอนตรงนี้ เดี๋ยวเกิดไปโดนลวดทองแดงขาดงานเข้าเลยครับ บัดกรีเสร็จแล้วก็ หุ้มฉนวน ครับแล้วก็เอา cable tie เข้ามารัด เข้าที่เดิมนะครับ เราแกะมายังไงเราจะต้องทำให้อยู่คืนประกอบให้คืนอยู่ในสภาพเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาทำความสะอาดแกน ใบพัดนะครับ เพราะว่ามัน ใช้ไปนานๆแล้วมันมีสนิมมันทำให้ฝืดครับ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้มันร้อนเกินนะครับมันฝืดทำงานหนักทำให้ฟิวส์ขาดได้ แล้วก็ ใส่ น้ำมัน แล้วก็ทำการขัด ใส่น้ำมันแล้วก็ขัดใส่น้ำมันแล้วก็ขัดถูๆ แล้วก็ขัดตรงบูทด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นบูทนะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายถูๆขัดๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ ขดลวดกลับคืนที่เดิมนะครับ ขั้นตอนทุกอย่างเราถอดมายังไงเราก็ต้องประกอบให้เป็นอยู่ในสภาพเดิมนะครับตรงนี้ โอเคครับใส่เข้าไปเรียบร้อยขันน็อตทั้ง4ตัวกลับ คืนที่เดิมครับ ช่วงขันน็อตเข้าเราก็ขยับให้แกนไม่ให้แกนมันฝืดนะครับต้องดูด้วย ครับแล้วก็มาทำการวัดดูครับ โอเคขึ้นเรียบร้อย ผมทำการประกอบครับ ประกอบ C Start เข้าไป ผมเปลี่ยน C Start ตัวใหม่นะครับเพราะตัวเก่าค่ามัน ต่ำลงแล้ว ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยดีกว่าเพื่อจะ การใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิมครับ ในเมื่อเอามาซ่อมแล้วก็ต้องให้มัน ได้เหมือนใหม่ไปเลย ผมก็ทำการบัดกรี แล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไปครับ บัดกรีใส่ท่อหดอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการลัดวงจรนะครับ เรามาทดลองกันครับ ว่ามันใช้ได้ไหมโอเคครับ กดสายใช้ได้หมุนเบอร์1เบอร์2เบอร์3ใช้ได้ครับ ทำการ ประกอบครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็ประกอบ cover ต่างๆคืนสู่สภาพเดิมครับ การประกอบแล้วก็จัดสายไฟอะไรให้มันอยู่ในระเบียบเพื่อที่จะไม่ให้มันไปโดน ชิ้นส่วนของพัดลม เวลามันขยับเวลามันหมุนแล้วจะต้องไม่ให้มันไปโดนกันมากนะครับเดี๋ยวมันจะเกิด การสึกหรอการถลอกแล้วทำให้ ไฟลัดวงจรได้นะครับ แล้วประกอบ ชุดยึด ตัว โครงใบพัดพัดลมนะครับเรียบร้อย โอเคครับเอามาใส่ ครับเราก็เอาใบพัดมาติดตั้งเลยครับ เข้าล็อกเดิมครับดูด้วยนะครับว่ามันตรงล็อกไหม เราขันล็อกครับ ขันล็อกเสร็จแล้วก็ใส่ฝาหน้าเข้าไปครับเรียบร้อย ใส่ฝาหน้าเข้าไปแล้วก็ทำการทดลองครับ ครั้งสุดท้ายโอเคครับ เหมือนใหม่กด หยุดสายกดอะไรได้ปกติครับ